พุทธศักราช 2399 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปเมืองสมุทรสงครามและราชบุรี ครั้งนั้นพระราชโอรสที่มีรับสั่งเรียกว่าเจ้าฟ้าชายใหญ่ ซึ่งมีพระชนมายุประมาณ4 พรรษาได้โดยเสด็จด้วย โปรดให้เจ้าฟ้าชายใหญ่ถวายผ้าพระกฐิน มีขบวนแห่นำเชิดชูพระเกียรติยศเป็นอย่างยิ่ง เจ้าฟ้าชายใหญ่หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอังคารที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2396 เป็นพระราชโอรสลำดับที่ 4 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และลำดับที่ 1 ในสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ด้วยเป็นพระราชโอรสที่รักยิ่ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอบรมอภิบาลอย่างใกล้ชิดมาแต่ทรงพระเยาว์ ทรงเล่าเรียนวิชาอันสมควรแก่ราชกุมารในด้านต่างๆ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ทรงศึกษาจนแตกฉาน ยิ่งกว่านั้น สมเด็จพระบรมชนกนาถยังพระราชทานการสอนด้วยพระองค์เองในด้านโบราณคดีและการบริหารราชการแผ่นดิน เมื่อเจริญพระชนมายุได้8 พรรษา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดสถาปนาให้ทรงกรมเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายหน้า มีพระราชพิธีพระราชทานพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมหมื่นพิฆเนศวรสุรสังกาศ ต่อมาในพุทธศักราช 2410 ทรงได้รับการสถาปนาเลื่อนกรมขึ้นเป็น กรมขุนพินิจประชานาถ ทรงปฏิบัติพระราชกิจบัญชาการกรมมหาดเล็กและกรมพระคลังมหาสมบัติ จนปรากฏพระนามเป็นที่ยกย่องชื่นชมในหมู่นานาประเทศ เดือนสิงหาคมปีถัดมา พระองค์ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไปทอดพระเนตรการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงที่ทรงคำนวณได้อย่างถูกต้องที่ตำบลว่าก่อเมืองประจวบคีรีขันธ์ ครั้งนั้นเป็นการตามเสด็จสมเด็จพระบรมชนกนาถครั้งสุดท้าย หลังจากเสด็จกลับจากตำบลว่าก่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 5 แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี โปรดให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งแรกเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2411 ด้วยเสด็จขึ้นครองราชย์ขณะมีพระชนมายุเพียง 15 พรรษา จึงโปรดให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน อย่างไรก็ตาม ทรงเริ่มต้นราชการด้วยการทรงปรับเปลี่ยนจารีตประเพณีราชสำนัก เสด็จออกนอกพระราชอาณาจักรเพื่อเจริญทางพระราชไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นครั้งแรก พุทธศักราช 2416 ทรงเจริญพระชนมายุ 20 พรรษา ทรงบรรลุพระราชนิติภาวะแล้ว จึงได้เสด็จออกทรงพระผนวดเป็นเวลา 15 วัน และในวันที่ 7 พฤศจิกายน โปรดให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สอง นับแต่นั้นเป็นต้นมา ทรงทำหน้าที่พระมหากษัตริย์ที่นำพาพระราชอาณาจักรกว่า 900,000 ตารางกิโลเมตร และประชากรกว่า 5 ล้านคน ซึ่งรวมกันเรียกว่าสยามประเทศ ไปสู่ความก้าวหน้าอย่างพลิกประวัติศาสตร์